สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวเขมรกันนะครับผม คือคลิปวิดีโอที่ผมเอามาประกอบนั้นนะครับ ก็เป็นของช่อง บักหมอเขมรคนหนึ่งนะฮะ <laughs> ที่เคยมีข้อพิพาทกับ ชาวไทยของเรานะ ซึ่งพฤติกรรมของมันเนี่ยได้ทำการ ก๊อปคลิปหรือเลียนแบบคอนเทนต์อะไรสักอย่างนี่แหละผมลืม อันนี้ผมลืม ใครจำได้ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะฮะ จนแบบ มันได้เกิดเหตุการณ์ที่มีกลุ่มคนไทยเนี่ยไปถล่มพวกมัน ถล่มช่องมันแบบเต็มที่เลยฮะ แต่ก็ <laughs> ไอ้เฮียนี่แม่งก็หน้าด้านนะหน้าด้านหน้าทนมากมายอะ <laughs> แม่งก็ทำเป็นเงียบแหละไม่พูดไม่ตอบโต้ปล่อยผ่าน ไอ้ <laughs> เฮียแม่งฉลาด แต่ไอเนี่ยแม่งแบบ ชอบเลยเรื่องบิดเบือนหลอกลวงข้อมูลอันดับต้นๆนะฮะของพวกเขมรเลยนะ ไอ้พวกเขมรเนี่ยแม่งก็ตามมาอวยไอ้นี่เต็มที่นะ แม่งแทบจะกลายเป็นเทพเจ้าของพวกเขมรแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ซึ่งคราวนี้นะครับมัน ได้ไป เที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะล้านช้างจำปาสักในลาวใช่ไหมล่ะครับ แล้วมันก็ได้ไปเห็นศิลปะงานปั้นงานแกะสลัก แบบขอมล้านช้างนะครับขอมล้านช้าง ซึ่ง มันเห็นเป็นแบบ <laughs> ขอมใช่ไหมแต่ในมุมมองของมันอ่ะก็คือเขมรโบราณใช่ไหม <laughs> มันก็เคลมเลยว่าเนี่ยเฮ้ยมันของเขมรแน่นอนเนี่ยคนลาวมันเอามาโชว์เนี่ยโอ้โหวาสัน <laughs> ทั้งที่เขาติดป้ายไว้อยู่ว่ามันเป็นศิลปะล้านช้างขนาดนั้น แหม ไอ้พวกมัวบันงานนี่มัน ได้ใจจริงๆ ซึ่งมันก็ได้แชร์คลิปของมันเองเนี่ยได้ลงโซเชียลมีเดียนะครับพวกเขมรก็แห่กันไปเคลมเต็มที่พูดถึงกันเต็มที่ว่าเนี่ย เฮ้ยของพวกเราเนี่ยพวกเขาเอาไปโชว์เนี่ย อะไรประมาณนี้ หารู้ไหมว่านั่นเนี่ยเป็นศิลปะของขอมล้านช้างทำไมผมถึงเรียกว่าขอมล้านช้างก็เพราะว่าผมมองว่าศิลปะแนวนี้เนี่ยเป็นของขอมโบราณ ซึ่งหากใครได้อ่านประวัติศาสตร์คงรู้ดีว่าหลังจากที่ การล่มสลายของจักรวรรดิขอมนะก็ได้เกิดอาณาจักรล้านช้างอาณาจักรนู่นอาณาจักรนี่เยอะนะ หนึ่งในนั้นก็อาณาจักรล้านช้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับซึ่งพวกนี้นะครับแน่นอนนะครับต้องได้รับศิลปะขอมไปไม่มากก็น้อยยิ่ง ทางตะวันออกทางทิศใต้เนี่ยมีดินแดนที่กินพื้นที่ภาคอีสานในปัจจุบันไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะซึ่งในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีปราสาทหินสไตล์ขอมโบราณ ของจักรวรรดิขอมแน่นอนนะเยอะมากเขาก็ต้องได้เรียนรู้ศิลปะอยู่แล้วไม่มากก็น้อย และที่งานจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ หลายชิ้นงานเนี่ยก็สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมันดูใหม่เนาะจากศิลปินของคนลาวซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันสวยมากๆสวยและมีเอกลักษณ์ แม้จะเป็นสไตล์ของ ขอมโบราณหรือขอมล้านช้างก็แล้วแต่กันนะ <coughs> แล้วผมก็เชื่อว่าไอ้ศิลปินเขมรน่ะแม่งทำแบบเนี้ยไม่ได้เหมือนกัน มันทำไม่ได้แน่นอนสวยแบบเนี้ย แต่มันอ้างเป็นเจ้าของ แต่ก็ไม่สามารถทำงานปั้นสมัยบรรพบุรุษที่มันเคลมไม่ได้ด้วยซ้ำหรืองานแกะสลัก แต่ทำไมคนลาว คนไทย คนเวียดนาม ซึ่ง <laughs> เขาก็มีศิลปะของตัวเอง แต่เขาก็สามารถ ปั้นงานปั้นของขอม โบราณ ได้ นะน่าคิดนะครับ <laughs> แต่มันก็ทำไม่ได้นะ เอาล่ะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกมันกันดีกว่านะครับว่าพวกมันเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไงบ้าง ไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผม ชาวเขมรเหลือเพียงรากและโคน ส่วนผลถูกคนอื่นเก็บเกี่ยวไป วัฒนธรรมของตัวเองกลับปล่อยให้ผู้อื่นนำไปโดยไม่กล้าทักท้วงแม้แต่คำเดียว คนลาวยังให้เครดิตอยู่บ้าง แต่ถ้าเป็นคนไทยก็บอกว่าเราลอกเลียนแบบเขาเสียอีก คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ลาวได้นำวัฒนธรรมและศิลปะเขมรไปจัดแสดง และทำให้ดูเหมือนเป็นของลาว ไม่มีอะไรน่ายินดี เพราะพวกเขาไม่ได้ระบุว่านี่คือของเขมรเลย ลาวจัดแสดงแบบนั้น แต่ไทยกลับไม่กล้าหาเรื่องลาวว่าเป็นการขโมย เพราะไทยรู้ดีว่าลาวเข้าใจชัดเจนว่าวัฒนธรรมเหล่านี้เป็นของใครจริงๆ ลาวมีหลักฐาน มีพยานชัดเจน ไทยกลัวลาว เพราะลาวดุดันชัดเจนและกล้าหาญ ลาวรู้จัก ช่วยเหลือกัน รู้จักสามัคคีและรักชาติ รักผืนแผ่นดินของตัวเองมาก ลาวไม่เคยหนีปัญหา แต่ไทยกล้าทำแบบนี้กับเขมร เพราะไทยคิดว่าเขมรอ่อนแอ ไม่กล้าสู้ และไม่เข้าใจวัฒนธรรมของตัวเองอย่างชัดเจน ไทยรู้จุดอ่อนของเขมรว่าเขมรเนี่ยทำได้แค่แข็งแกร่งในหมู่พวกเดียวกันเอง ไม่ช่วยเหลือกัน ไม่สามัคคีกัน ไม่ใส่ใจหรือปกป้องอะไรที่เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม พื้นแผ่นดิน หรือสมบัติของชาติ ใครจะเอาไปก็ไม่สนใจ จะสนใจทำไม ก็ตั้งแต่ต้นมึงก็ไม่มีอยู่แล้วนี่ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม รัฐบาลของเราเนี่ยเหลือเงินเพียงแค่ประมาณ 100 ล้านหรือ 200 ล้านเท่านั้น ไม่ได้มากมายอะไร เราจึงทำแบบเขาไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ เอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ แต่อย่าเอาไปวางในไทย ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเป็นของเขาอีกเหมือนเดิม คอมเมนต์ถัดมา เคมลาวต่ออีกละ เคมพม่าตามอีกหน่อย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม พวกเขานำไปจัดแสดง แต่ไม่ได้มีเจตนาดี ฉันเชื่อแบบนั้นเต็ม 100% คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ไม่เหมือนไทยเลย ลาวระบุชัดเจนว่านี่คือของกัมพูชา ที่จีนหรือสิงคโปร์เองก็สร้างแบบจำลองนครวัดเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาระบุชัดเจนว่าอังกอร์วัดกัมพูชา ลาวก็ระบุไว้นะ ศิลปะล้านช้างจำปาสัก คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม วัฒนธรรมไหนสวย อ้างเป็นของตัวเองหมด แต่ไม่มีปัญญาสร้างสรรค์เอง หุย คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ หากชาวกัมพูชาต้องการให้ประเทศอื่นยอมรับ พวกเขาควรมีความกล้าที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเอง พร้อมทั้งนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกประเทศได้เห็น ไม่ควรเลียนแบบหรือดัดแปลงจากประเทศอื่น แล้วอ้างว่าเป็นของกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ชาวเขมรของเราเนี่ยควรทำสิ่งใหม่ๆได้แล้ว วัตถุโบราณของเรามีมากมาย แต่บางอย่างมองดูเหมือนจะเก่าและโทรมไปหน่อย ก็เห็นทำอยู่นี่ที่เป็นรูปปั้นกลางเมืองเนี่ย <laughs> ทำอะไรลงไป คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ สถานที่เหล่านี้ที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับชาวกัมพูชา มันดูยอดเยี่ยมมาก แต่เหมือนกับไม่ใช่ของชาวกัมพูชาทำขึ้นเอง อย่างไรก็ตาม พวกเขากำลังพยายามสร้างขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชา แม้ว่าจะอยู่ในประเทศของตัวเองก็ตาม แต่ก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนหลายล้านดอลลาร์ ไม่ใช่แค่สิ่งเล็กน้อย คอมเมนต์ถัดมากันครับ บางครั้งฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเขานำไปแสดงอย่างชัดเจน มันดูเหมือนว่ามีเจตนาอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง คอมเมนต์ถัดไปกันครับผม เขาถามว่ารูปเหล่านี้เนี่ยที่นำมาแสดงนั้น เขามีระบุว่าเป็นของกัมพูชาหรือไม่ ถ้าเขาระบุว่าเป็นของกัมพูชาก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่ได้ระบุก็อาจมีความหมายที่แตกต่างออกไป คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ประเทศลาวแม้จะเล็ก แต่พวกเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาประเทศและชื่อเสียงของตัวเอง ในขณะที่ชาวกัมพูชากลับทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง วันหนึ่ง ปีหนึ่ง เห็นแต่ผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกไปข้างนอก ใช้ภาพลักษณ์เพื่อสร้างความโดดเด่น แต่ไม่มีอะไรที่ชัดเจนและเด่นชัดเหมือนที่อื่นๆ อย่าแค่มีแค่ปราสาทนครวัดเพียงอย่างเดียวเลย คอมเมนต์นี้นี่สุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับผม แค่ฟังมันก็เสียวขนลุกวาบเลยทีเดียว มั่นใจเลยว่ามันคงจะไปหาเคมของวัฒนธรรมคนอื่น มันคงคิดเองไม่ได้หรอ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ปัจจุบันชาวกัมพูชาถือว่าเป็นที่รู้จักจากปราสาทนครวัด ถ้าไม่มีปราสาทนครวัดก็อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก หลายคนจากต่างประเทศมาที่นี่เพื่อดูแค่ปราสาทนครวัดแล้วก็กลับไป ไปที่คอมเมนต์ต่อไป ศิลปะของเราช่างงดงาม ดูคล้ายกับศิลปะไทย แต่ลาวก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างจากชาติอื่นๆ เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครจริงๆ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ พวกเขาตั้งขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ ทำให้คนคิดถึงประเทศของเราผ่านปราสาทนครวัดที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษที่ทิ้งไว้ให้ และทุกวันก็ยังคงเป็นที่กล่าวถึงอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม มันน่าอัศจรรย์และน่าเศร้าที่มันยังคงอยู่ในดินแดนของเขา แต่ในอีก 10-20 ปีข้างหน้า เด็กๆชาวลาวที่เติบโตขึ้นมา จะเห็นสิ่งเหล่านี้ในดินแดนของพวกเขา และคิดว่ามันเป็นของพวกเขาเอง เหมือนกับที่ไทยเอาของเราไปตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้ว จนถึงรุ่นลูกหลานที่เกิดมาเห็นในดินแดนของพวกเขา และเชื่อว่าเป็นของพวกเขาแล้ว เราต้องสะสางเรื่องนี้ให้ชัดเจน ให้ลูกหลานได้รู้ว่ามันไม่ใช่ของเขา แต่เราเองก็อาจจะเผลอปล่อยให้เขายืมไปจนมันกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าของเขาไปแล้ว คอมเมนต์ถัดไปกันครับ เราก็กำลังรอคอยรูปปั้นพระพุทธรูปที่มีความสูง 108 เมตร อย่างใจจดใจจ่อเช่นกัน หวังว่าจะสำเร็จในเร็วๆนี้ กูก็อยากเห็นเหมือนกัน ถ้ารูปร่างมันบิดมันเบี้ยว มึงโดนกูล้อแน่นอน มึงโดนแน่ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ในปี 1979 ถึงปี 1980 พ่อค้าชาวต่างชาติจากประเทศที่มีชายแดนติดกับเราได้รวบรวมสิ่งของโบราณจากกัมพูชา โดยมีการขโมยไปจากวัดต่างๆ ภายในประเทศของเรา จากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงมีการสร้างภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงการขโมยสิ่งของโบราณของกัมพูชาผ่านภาพยนตร์ เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงการสูญเสียที่สำคัญที่เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของชาติ กูมั่นใจว่าคนที่แม่งลักไปขายฝีมือคนเขมรกันเองนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดไปกันครับผม ไทยหรือที่เรียกว่าสยาม และลาวหรือที่เรียกกันว่าล้านช้างนั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของอาณาจักรกัมพูชาของเรา ก็ถือได้ว่าเป็นพี่น้องกันที่ร่วมสร้างกันมา อย่างไรก็ตาม ความแตกต่างทางจิตใจทำให้เกิดความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาท และการแย่งชิง ซึ่งกลายเป็นการคุกคามและการขัดแย้งระหว่างกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้นเราจึงต้องเตือนเสมอว่าหากใครไม่เชื่อก็ไม่ควรพูดหรือกล่าวถึงสิ่งที่ไม่เป็นความจริง การกระทำที่ไม่ดีนั้นมีจริง หากใครที่กล้าทำการกระทำที่ไม่เหมาะสม ก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้น มันบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันเว้ย <laughs> หนังหน้ามึงกับหนังหน้ากูเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเว้ย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ เขากล้าใช้เงินสร้างสถานที่สวยๆเพื่อจัดแสดงของโบราณแต่ถ้าเป็นประเทศของเราไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ถัดไปแนวคิดที่คิดว่าเขานำของเรา 2-3 ชิ้นไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของเขาแล้วในอนาคตจะกลายเป็นวัฒนธรรมของเขานั้น คิดมาจากคนที่คิดแบบแปลกๆหลอกๆและในยุค AI ก็ยังคิดแบบนี้ได้อีกเหรอ ของที่นำไปจัดแสดงนั้นเป็นของเขาแต่ก็ยังคงเป็นวัฒนธรรมของเรานะ ทำไมถึงอยากเก็บวัฒนธรรมนั้นไว้ในประเทศตัวเอง ไม่อยากเผยแพร่ให้ทั่วโลกดูบ้างหรือยังไง อยากเก็บไว้แค่ในอ่างแค่นั้นเหรอ ก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยนะครับ เราทำแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีการพัฒนาเท่ากับกัมพูชาเรา เราชนะประเทศลาวไปแล้วทุกวันเราตั้งใจผลิตเหล้ามากมายหลากหลายประเภทและยังได้รางวัลหลายพันดอลลาร์ทุกเดือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนด้วยอีกทั้งยังมีรางวัลรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จำนวนมากด้วยและหากใครไม่มีงานทำก็มี game ออนไลน์ให้เราเล่นชนะเงินรางวัลทุกวันโดยไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้ เพื่อนๆครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์นี้ครับ ผมว่าใช่ว่ะเพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเขมรกันนะครับผมเรียกได้ว่าคอมเมนต์เหล่านี้นะครับก็ไปในทิศทางที่ ประมาณเดียวกันนะเขาคิดว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าศิลปะที่มีเอกลักษณ์มีสไตล์ที่เป็นของโบราณแบบเนี้ยต้องเป็นของพวกเขาเขมรโบราณว่าซั่นนะ <chuckles> คนลาวที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะสงสัยนะอะไรคือของโบราณเขมรโบราณ แนวคิดของผมคือขอมก็คือขอมครับเขมรก็คือเขมร ไม่ใช่พวกเดียวกันนะเพราะได้ดูผลตรวจ DNA มันไม่เหมือนกันนะอันนี้ความคิดของผมคนลาวอาจจะคิดว่าเอ้ย ขอมกับเขมรก็พวกเดียวกันนั่นแหละ <chuckles> ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะผมก็พยายามช่วยคุณแล้วถ้าคุณอยากจะเคลมศิลปะ ขอมล้านช้างของคุณก็ได้เต็มที่ครับผมไม่ว่ายังไงมันก็มีประวัติศาสตร์รองรับครับผม แต่ถ้าไม่อยากเคลมศิลปะขอมล้านช้างอะไรพวกนี้ก็สิทธิ์ของคุณครับ <chuckles> โอเคครับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับหรืออยากให้ทำอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามา คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ